เอาจริง รัศมีแขเดินตามฝัน ผันตัวเป็นนักวอลเลย์บอลอาชีพ เตรียมลงแข่งขันศึกไทยแลนด์ลีกฤดูกาลหน้า เรียกว่าเป็นแฟนวอลเลย์บอลตัวยงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนักแสดงมากความสามารถรัศมีแข โดยเฉพาะทีมนักตบสาวไทย ที่ไม่ว่าจะมีแมตช์การแข่งขันที่ไหน ก็มักจะเห็นรัศมีแขตามไปเชียร์ติดขอบสนามตลอด เนื่องจากวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ชื่นชอบมาก และเล่นมาตั้งแต่อายุ 12 ปี ล่าสุดรัศมีแขทำแฟนกีฬาเซอร์ไพรส์ไม่น้อย หลังเปิดใจผ่านรายการแฉว่า ตัวเองนั้นกำลังจะลงเล่นในศึกวอลเลย์บอลอาชีพ ในรายการไทยแลนด์ลีกประเภทชายฤดูหน้า แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเล่นทีมไหน เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย เซ็นสัญญา รวมไปถึงเก็บตัวฝึกซ้อม ซึ่งการลงเล่นวอลเลย์บอลไทยลีกนั้นจะยังคงทำงานในวงการบันเทิงควบคู่ไปด้วย เพราะนักกีฬาวอลเลย์บอลของไทยนั้น ก็เล่นวอลเลย์บอลอาชีพ และทำงานอย่างอื่นไปด้วยเช่นกัน ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้มากขึ้น เวลาลงรูปจะได้เท่ๆ แล้วคนไต้หวันมากดไลค์ อันนี้คือสุดยอด